ก็ยังเขายังไม่รู้ว่าจะไปไหนไง เพราะว่าได้ยิน
สวัสดีครับ
กี้มันก็ใกล้
ผม สปิซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพู และสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้กลับมาเจอกันวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ วันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังเต็มไปด้วยความน่าสนใจเยอะมากนะครับ ในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ ผมจะโฟกัสไปที่ สาม คู่นะครับ ในบุนเดสลีกาเยอรมันเซเรียอาอิตาลี และฟุตบอลไทยลีกที่หนึ่งของบ้านเราอย่างละหนึ่งคู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ รับรองว่าไม่มีผิดหวังตอบโจทย์ที่ท่านต้องการอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างดอร์ทมุนด์เปิดบ้านพบกับมึนเช่นกันปัก อันดับบนตารางและฟอร์มการเล่นของดอร์ทมุนด์เหนือกว่านะครับ เพียงแต่ว่าผลงานช่วงหลังแกว่งไปแกว่งมานะครับ และการที่กลางสัปดาห์นะครับ บี้หนักกับเรนเจอร์แพ้มาคารัง สองสี่ ตรงนี้ครับทำให้สภาพร่างกายอ่อนล้านะครับ และเสียขวัญพอสมควรเกมรับชุดนี้ยังเป็นปัญหานะครับ เสียประตูง่ายและแนวรุกครับพอขาดเออร์ริงฮารันกองหน้าตัวเก่งตัวนี้ครับทำให้จังหวะจบสกอร์เนี่ยหวังผลระบาดมากขึ้นวันนี้ครับเจอกับทางมึนเช่นกันปักนะครับ ซึ่งผลงานซีซั่นนี้ตกลงไปเยอะนะครับ แต่อย่างน้อยครับคือสภาพร่างกายเนี่ยพร้อมสดมากกว่าครับ และการที่เกมล่าสุดพวกเขากลับมาชนะแล้วตัวนี้ครับทำให้มั่นใจมากขึ้น ยิ่งเป็นเกมนอกบ้านแท็กติกรับรอโต้นะครับ สามสี่สาม แนวรุกทีเด็ดอย่างพวกโยนัสฮอฟมันอเรสซานเพอาบีนเอโบโรเนี่ยถือว่าอันตรายเป็นอย่างยิ่งในย่ามที่ดอร์ทมุนด์นะครับสภาพร่างกายอ่อนล้าเกมรับก็แย่แล้วก็นักเตะเนี่ยเสียความมั่นใจมาเป็นต่อที่ หนึ่ง เมตรกับ หนึ่งจุดสองห้า ชั่วโมงนะครับว่ากัดปากชั่วโมงนี้สู้ได้แล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้ขาดหรือแม้กระทั่งกินเต็มด้วยการบุกมายื้อเอาผลเสมอได้แนะเชียร์บอลลองเชียร์ทางเหมือนเช่นกัดบักนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลเซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นการเจอกันระหว่างจ่าฝูงอินเตอร์มิลานพบกับซาซูโอโรนะครับผลงานของอินเตอร์ช่วงหลังเริ่มไม่นิ่งนะครับแล้วก็กลางสัปดาห์เนี่ยพวกเขาแข่งกับลิเวอร์พูลมานะครับซึ่งแพ้มา ศูนย์สอง สภาพทีมวันนี้มีปัญหานะครับหมดสิทธิ์ใช้งานอเลสซานโด บาสโตนีและมาเซโล โบโซวิชซึ่งตัวนี้ครับผมมองว่าทำให้เกมรับกับแผงหลักเนี่ยน่าจะมีปัญหาพอสมควรนะครับวันนี้ครับเจอกับทางซาซูโอโรนะครับซึ่งเป็นทีมที่ผลงานเข้าข่าย สาม วันดี สี่ วันไข้นะครับแต่วันนี้ครับอย่างน้อยคือเรื่องของสภาพทีมมีความพร้อมมากกว่านะครับนักเตะมีความสดมากกว่าแล้วก็แนวรุกครับที่เด็ดอย่างพวกเกชัวเดเฟลจารุก้าสกามัชชาจาโคโมรัสปาโดรีและโดเมนิโกเบลาดีเนี่ยต่างอยู่กันครบนะครับผมมองว่างูใหญ่ชั่วโมงนี้เป็นบอลที่ดุไม่จริงนะครับแล้วก็สภาพทีมเนี่ยมีปัญหามากกว่ากำแพงครับเปิดมาให้ที่อินเตอร์นะครับเป็นต่อที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า โอกาสที่เจ้าบ้านเนี่ยจะกินเต็มด้วยการยิงขาดถึงสามเนี่ยเป็นเรื่องยากมากกัดฟันครับเชียร์บอลรองเชื่อว่าซาซูโอโรสู้ได้ครับแล้วก็อย่างน้อยจะไม่แพ้เรเทกลับออกมาเชียร์บอลรองเชียร์ทางซาซูโอโรนะครับแล้วก็ปิดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลไทยลีกที่หนึ่งของบ้านเรานะครับเป็นการเจอกันระหว่างสมุทรปราการนะครับเปิดบ้านพบกับประจวบ เอฟ ซี นะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างสองทีมท้ายตารางนะครับที่ต้องหนีตกชั้นแต่ผลงานช่วงหลังประจวบครับของโค้ชระเนี่ยเริ่มดีมากขึ้นนะครับนักเตะเล่นกันแบบมั่นใจวันนี้ครับมาเยือนกับทางสมุทรปราการนะครับซึ่งสภาพทีมแย่มากนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงกุนซือเนี่ยยังไม่ปะติดปะต่อนะครับแพ้คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่สมุทรปราการนะครับเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ผมแนะเชียร์สองหน้าของทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่าประจวบชั่วโมงนี้จะไม่แพ้กลับออกมาเป็นอย่างน้อยนะครับวันนี้ครับสามคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันอาทิตย์นะครับเชียร์บอลลองเชียร์มึนเช่นกันบักเชียร์ซาซูโอโรและเชียร์ประจวบ เอฟ ซี นะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ